สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ เวลาประมาณ 8 โมงกว่าๆแต่ผมตื่นนานแล้วล่ะครับ วันนี้เนี่ยซินแบดไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ตื่นเช้ามาปกติผมจะออกไป จ็อกกิ้งนะครับ ที่ข้างนอกบ้าน จะเดินทางไปที่สวนสาธารณะนะครับ ที่มีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีบริเวณให้เราได้เดินได้วิ่งนะฮะ ปกติจะเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้ไม่ได้ไป ก็อยู่บ้านนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ ใช้ชีวิตปกติก็เลย เปิดกล้องมานะครับ แล้วก็พูดคุยกัน ก็จะเป็นการพูดคุยกันสบายๆนะครับ เช้าตื่นขึ้นมาก็อาจจะหน้าตาอาจจะดูบวมๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ มาเจอกันนะครับ จิบกาแฟไปพูดคุยกันไปเนาะปกติผมจะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟครับ ตื่นขึ้นมาก็จะหากาแฟละ กาแฟของผมนะครับ ก็จะเป็นกาแฟที่ผมกินทุกวันนะฮะกาแฟสำเร็จรูป เพื่อสุขภาพฮะมันเป็น 36 in 1 นะครับ ยี่ห้อ Room Coffee นะก็ตัวนี้ฮะ แล้วก็ นี่คือซอง ห่อใหญ่เนาะ ซองเล็กก็จะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็1ซองก็ ชงได้1แก้ว นะครับ ผมก็จะกินตัวเนี้ยทุกวันนะครับ แต่วันนี้พิเศษนิดนึงครับ ผม เพิ่งได้เครื่องดื่มดีๆมาอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เพิ่งสั่งมาครับผม นี่ครับตัวนี้ครับมาเป็นลังใหญ่เลยครับ Room Cocoa Plus นะฮะเป็นโกโก้นะครับ เครื่องดื่มโกโก้นะฮะแล้วก็เนี่ยครับ เปิดมานะฮะ นะครับโอ้โห ไม่เอี่ยม ปั๊บ เนี่ยครับ Boom Cocoa Plus 36 in 1 นะครับ แล้วก็ no sugar added ก็คือไม่มีน้ำตาลเนาะ ใช้สารแทนความหวาน ทดแทนนะครับ แล้วก็เป็น dark cocoa ข้างหลังนี้ก็จะเป็น ส่วนประกอบเนาะ ต่างๆ แล้ว Boom Cocoa Plus มีดียังไงอะครับ ก็ มีหลายอย่างนะฮะช่วยควบคุมน้ำหนักลดความอยากอาหารและช่วยให้อิ่มนานเนาะ ช่วยเผาผลาญไขมันได้ด้วย ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะฮะช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย เพราะมีไฟเบอร์อะไรต่างๆนะทำให้ดูอ่อนเยาว์นะครับ ช่วยบรรเทาความเครียดได้ด้วยครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีลดความดันโลหิตได้ด้วยครับ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยครับ โอ้โห ประโยชน์เยอะเนาะ แล้วก็เหมาะกับใครนะฮะคนที่ต้องการลดความอ้วนนะฮะคน ควบคุมน้ำตาลในเลือดอยู่นะครับทานดีนะ ต้องการชะลอวัยทำให้ดูอ่อนเยาว์นะ เป็นอาหารว่างก่อนหรือหลังออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะครับทานเป็นอาหารว่างแทนเครื่องดื่มหวานๆได้เลยครับผม เป็นเครื่องดื่มหลังอาหารก็ดีนะฮะนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ทำงานแล้วไม่มีเวลาทานอาหารเหมาะครับสามารถเอากาแฟรูมคอฟฟี่มาผสมทำให้เป็นเครื่องดื่มมอคค่าได้ฮะ วิธีรับประทานก็คือฉีกซองบูมโกโก้พลัส1ซองเทลงไปในน้ำ ดื่มนะครับน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นก็ได้ครับผมคนให้ละลายแล้วก็ดื่มทันที อย่างเงี้ยครับ แค่นี้เองครับ โอเคนะครับได้มาใหม่ๆลองดูฮะ แกะมาดูฮะ ในกล่องจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีอยู่1 2 4 6 8 10 10ซองครับ นะฮะหน้าตาซองก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะฮะ ซองก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง แกะชงเลย บูมโกโก้ ก็ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในแก้วแล้วก็ผมเติมน้ำร้อนไปแล้ว โอเค แล้วทีนี้ก็คนฮะ ครับ หอมโกโก้มากเลย ทีนี้ ยังไม่จบฮะ ปกติผมกินกาแฟใช่ไหมครับ ผมจะเอากาแฟตัวนี้ครับใส่ลงไปในโกโก้ด้วยนะฮะโอเคลองดูนะ ปึ้ง นี่ครับ คนครับให้เข้ากัน กาแฟผสมโกโก้ หอมดีครับ นี่ครับคนให้เข้ากันดีๆครับ ทีนี้ลองมาชิมรสชาติ เข้มข้นหวานมัน หอมกาแฟนะครับกาแฟผสมกับดาร์กโกโก้ ก็คือมอคค่านั่นเองครับ ผมได้มอคค่าง่ายๆนะฮะกินที่บ้าน ไม่ต้องออกไปซื้อไม่ต้องออกไปหานะครับ ผมอยู่บ้านผมชงกินมอคค่าได้เลยครับนะฮะชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นในวันที่ร้อนๆอาจจะ กินผสมให้มันเย็นก็ได้นะครับใส่น้ำแข็งเข้าไปเนาะ ข้อสำคัญคือ36 in 1 36 in 1 บวกกันนะครับ2แรง ประสานครับ ความเข้มข้นของสารสกัดเนาะโอ้โหสุดยอด ไม่มีน้ำตาล เป็นครีมเทียมจากรำข้าวนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล ไม่ต้องกังวลเรื่องเบาหวาน เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลมันเป็นสารทดแทนความหวานฮะซูคราโลส ตัวนี้ครับลองดูฮะดีครับแนะนำเลยครับ วันนี้ก็เลยสบายๆฮะรวมทั้งการแต่งตัวด้วยดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับแต่ก็นะฮะมันก็เป็นชีวิตประจำวันของผมนะ อยู่บ้านผมก็จะสบายๆแบบนี้แล้วต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าทำให้ดูแล้วว่าไม่เป็นภาพที่งามตาเท่าไหร่นะ แต่อย่างน้อยผมก็คิดว่าได้มาเจอพูดคุยกันสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ปกติก็จะลงคลิปอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่องของ YouTube หรือว่า TikTok ก็ตามนะ ผมซินแบดผมก็ได้มีการเคลื่อนไหวในแพลตฟอร์มต่างๆทั้งหมดนะครับที่กล่าวมาพยายามทำให้เกิดมีเรื่องของการลงคลิปเป็นประจำนะครับก็เหมือนกับว่าเรา บันทึกหรือรายงานอะไรให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันประมาณอย่างนั้นนะเท่าที่จะทำได้ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินทางไปไหนไปถ่ายทำคลิปอะไรนะครับ ก็พักผ่อนอยู่บ้านนะฮะ เคลียร์ธุระปะปังไปเรื่อยเปื่อยนะครับปกติเนี่ยผมก็จะมีชีวิตประจำวันอย่างนี้ครับเช้านะฮะตื่นนอนลุกขึ้น สวดมนต์นั่งสมาธิสักประมาณ10 นาที 5 นาทีก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก็ขับรถออกไป เพื่อที่จะไปสวนสาธารณะสวนเจ้าอนุวงศ์นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวไม่ไกลฮะประมาณสัก10 นาทีก็ถึง เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับที่รัฐบาลนะครับกับ ทางประเทศเกาหลีเนาะ ได้มา จัดสรรแล้วก็จัดเป็น สวนสาธารณะให้ประชาชนได้ใช้ได้อะไรกันเหมาะที่จะออกมาเดินเล่นนะครับสูดอากาศบริสุทธิ์ทำกิจกรรมการออกกำลังกายเดินจ็อกกิ้งบางกลุ่มมาแอโรบิกกันนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะผมเป็นคนชอบที่จะทำให้สุขภาพตัวเองเนี่ย แข็งแรงกระฉับกระเฉงนะไม่มีโรคภัยอย่างเงี้ยครับก็ ผมจะมีนี่ฮะไข่ต้มฮะ <laughs> วันละ2 ฟอง 2 ฟองอย่างเงี้ยครับจะต้มเอาไว้ ตื่นมาก็ ซัดไข่ <laughs> ต้มง่ายๆอย่างเงี้ยครับ แหล่งโปรตีนราคาถูกครับ ที่ ร่างกายเราควรจะกินนะฮะเพราะว่าโปรตีนมันมีประโยชน์สำหรับร่างกายมากนะครับในการ ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะ แล้วก็ ทดแทนส่วนไขมันให้เปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อด้วยโปรตีนตัวนี้ฮะอดีตเรามีความเชื่อว่าไข่เนี่ยครับมันอาจจะมีคอเลสเตอรอลทำให้ มันอาจจะไปอุดตันในเส้นเลือดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะความเชื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ผลวิจัยต่างๆนะโลกมันก็เปลี่ยนไปนะการแพทย์ก็ทันสมัยขึ้นนะครับแล้วก็มีบทวิจัยเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของไข่เนี่ยวงการแพทย์สมัยใหม่สนับสนุนก็บริโภคเข้าไปเถอะครับมีประโยชน์นะ นี่ครับ กินง่ายๆแบบนี้เลยครับ <laughs> อร่อย นอกนั้นก็มีอันนี้ครับ ขนมปังที่ รูปทรงคล้ายๆโดนัทแบบนี้ครับเบเกิลชนิด multigrain นะฮะก็มีพวกธัญพืชเนาะอยู่ในนี้ด้วยจะเอาตัวนี้ครับ มาปิ้ง ด้วยเตาปิ้งของผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทา พวกแยมพวกเนยอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินง่ายๆจิบกับกาแฟนะทีนี้ก็ ใช้มีดนะครับตัดจากรูปทรงโดนัทกลมๆเมื่อกี้ครับให้แบ่งเป็นครึ่งแบบนี้ครับแล้วก็ ตัดให้ครึ่งวงกลมออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนะฮะแล้วก็เอาไปปิ้งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปปิ้งแป๊บหนึ่งฮะ นี่ครับเบเกิลปิ้งออกมาจากเตาร้อนๆนะครับทีนี้ก็ ผมก็จะเอามาฉีกเนาะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ครับ แล้วก็สกิปปี้เนยถั่วลิสง หอม ทาขนมปังปิ้งร้อนๆนะครับ กินได้ทุกวันครับไม่เบื่อตัวนี้ผมชอบมากนะโฆษณาให้เลยฮะตัวนี้ ควักออกมา กับปาดลงไปแล้วก็กินอย่างนี้ครับ เบโก้เป็นขนมปังที่เนื้อแน่นนะฮะแล้วก็เคี้ยวหนึบ ผสมกับ เนยถั่วลิสงนะฮะ เข้าไปเพิ่มความหอมความมัน อร่อยมากแล้วก็เคี้ยวเพลิน นะฮะความกรอบความหอม ของการอบที่เราเพิ่ม ให้มันเหมือนทำให้มันร้อนนะครับ มันก็จะกรอบขึ้นแล้วก็เนื้อแน่นมากขึ้นหอมอร่อย จิบกาแฟไปด้วยครับ อาหารเช้าง่ายๆสบายๆสไตล์ซินแบดก็ จบแล้วครับแค่นี้ครับ ไข่ต้ม2ใบ ขนมปังเบโก้ผ่าครึ่งเนาะ แล้วก็เอาไปปิ้ง ทาด้วยสกิปปี้ จบแล้ว มอคค่ายังไม่หมดครับก็จิบไปเรื่อยนะฮะ พูดถึงเรื่องต่อไปนะฮะ ย้อนกลับไปนะครับที่หลังจากตื่นนอนมาแล้วก่อนจะมาทานอาหาร นะ ทุกท่านคงสงสัยนะว่าผมสวดมนต์บทไหน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องที่ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตประจำวันของ คนเรานะฮะ นอกจากอยากจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะ ไม่เจ็บป่วยไม่ป่วยไข้อย่างเงี้ยครับ อันนั้นคือเป็นเรื่องของการดูแลทางกายนะเป็นเรื่องของรูปเรื่องของกายนะครับ แต่ทีนี้คนเราประกอบด้วย สองส่วนคือเรื่องของกายรูปกายแล้วก็เรื่องของจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลกายให้ดีแข็งแรงแล้วเนี่ยครับเราต้องมาดูแลเรื่องของจิตเราด้วยครับ คนส่วนใหญ่จะ มองข้ามตรงนี้ฮะ ส่วนใหญ่จะดูแลห่วงใยในเรื่องของรูปและกาย มากกว่าที่จะมาห่วงใยในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ นั่นหมายถึงอะไรหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะในเรื่องของจิตมันสำคัญอย่างไรนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเกิดจากการที่ สนใจใน พุทธศาสนา ศาสนาพุทธของเรานี่แหละ ผมมีคำถามแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองมา นานแสนนานละศาสนาพุทธเราเนี่ย เป็นอย่างไร มีศาสดาเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้อะไร บอกสอนเราเรื่องอะไร ทำการค้นคว้าครับศึกษานะฮะ มาตลอดหลายสิบปีครับ ไม่พบคำตอบ เพราะว่ายิ่งศึกษาแล้วยิ่งสับสน มีความรู้สึกว่าศาสนาพุทธเนี่ย มีคำสอนที่ซับซ้อนมาก ทำให้ยากต่อความเข้าใจนะฮะแล้วก็ ไม่พบคำตอบฮะว่า พระพุทธองค์ ทรงตรัสสอนอะไร สรุปง่ายๆเป็นประโยคสั้นๆไม่ได้ครับ อยู่มาวันหนึ่งนะฮะ การศึกษา พุทธศาสนาแบบถ่องแท้นะผมเรียกคำว่าถ่องแท้ คือหมายถึงว่า ไปพบ วิธีการ ศึกษาธรรมะ จากพระโอษฐ์นะฮะ จากพระโอษฐ์ของศาสดาเรานี่แหละครับ ตรัสบอกสอนนะฮะด้วยคำ พูดที่ท่านได้เปล่งออกมาจากพระโอษฐ์หรือปากของท่านเอง มีการบันทึกรวบรวมไว้ในพุทธวจนะ พุทธวจนะก็คือวจนะก็คือ คำพูด พุทธะก็คือชื่อของพระองค์นะครับพุทธวจนะก็คือคำพูดของพุทธะนั่นเอง ได้มีการรวบรวมบันทึกฮะ เป็นพุทธวจนะปิฎก แล้วก็ในพุทธวจนะปิฎกก็จะไม่มีคำแต่งใหม่เข้ามาเจือปน ทำให้การ ศึกษา เป็นไปด้วยความเข้าใจได้ง่ายใช้พระสูตรกับพระสูตรเนี่ย มาเชื่อมโยงกัน ท่านตรัสรู้เรื่องของจิตนะ ท่านสอนเรื่องของจิต เป็นนัก จิตวิทยาที่ เก่งกาจที่สุดในโลกนะฮะ ท่านบอกว่าจิตของคนเราเนี่ยเกิดดับตลอดเวลาฮะ ท่านตรัสรู้เรื่องของอริยสัจสี่ความจริง 4ประการทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นทุกข์ ให้มองว่ามันเป็นอนิจจังมันไม่อยู่คงกระพันนะฮะมันแตกสลายได้ สมุทัยการเกิดทุกข์นิโรธ ความดับทุกข์ ข้อที่4คือหนทางในการดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ สายเกิดคือสมุทัยสายดับคือนิโรธเกิดดับมันอยู่ในอริยสัจสี่ฮะเกิดดับของอะไรเกิดดับของจิตฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านสอนตรงนี้ครับนี่คือหัวใจของพุทธศาสนาครับทุกท่าน นะครับการเกิดการดับของจิต นะครับ อยู่ภายใต้กฎ อิทัปปัจจยตาฮะทุกท่านครับ เป็นกฎธรรมชาติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เป็นไปตามธรรมชาติฮะไม่มีอะไรดลบันดาลอะไรทั้งสิ้น มันเป็นเช่นนั้นมันเป็นตถตาฮะเป็นเช่นนั้นนะครับสายดับก็คือ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนะครับนี่คือสายดับนะฮะเกิดและดับ นะฮะเรียงร้อยกันไป เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ฟังอีกทีฮะปฏิจจสมุปบาท คือธรรมที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ร้อยเรียงกันตั้งแต่ อวิชชานะครับเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลายสังขารทั้งหลายทำให้เกิดวิญญาณคือการรับรู้นะ วิญญาณเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดนามรูปคือตัวเราขึ้นมานามรวมทั้งจิตรวมทั้งกายรูปกายเนาะ แล้วนามรูปทำให้เกิดสลายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปกระทบเรียกผัสสะผัสสะกระทบเกิดเวทนาเกิดความรู้สึกสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็แล้วแต่ เกิดตัณหาครับเกิดการอยากไปยึดอุปทานนะทำให้เกิดภพภพคือสถานที่เกิดของจิต เป็นปัจจัยทำให้เกิดชาติชาติหมายถึงการเกิด พอเกิดแล้วอะไรตามมาฮะ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนทางกลับกัน นิโรธคือความดับแห่งทุกข์ ย้อนถอยหลังกันไปนะครับเกิดปัจจัยทำให้ดับ บทสวดมนต์ที่สำคัญที่ผมสวด ก็คือบทนี้แหละครับบทที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ที่พระสูตรในพุทธวจนะพระองค์ได้ตรัสว่า เมื่อพระองค์อยู่อย่างโดดเดี่ยวเมื่อท่านอยู่คนเดียวท่านจะสาธยายธรรมบทนี้วันนี้ก็เล่าในเรื่องของการ กินกาแฟฮะกินสิ่งมีประโยชน์เสริมสร้างพลานามัยให้แข็งแรงเนาะ แล้วก็ ไม่ได้ห่วงในเรื่องของเรื่องรูปกายอย่างเดียวนะครับควรจะห่วงในเรื่องของจิตด้วยเราบริหารกายแล้วก็ดูแลกายให้แข็งแรงแล้วเราควรจะ ดูแลจิตของเราให้เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงตามไปด้วยเพราะว่า จิตกับกายนะครับเป็นสิ่งที่ประกอบมาเป็นตัวเรานะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าละเลยในเรื่องของจิตนะฮะ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาท่านไปสวนสาธารณะ ที่เวียงจันทร์เป็นยังไงร่มครึ้มแค่ไหนนะครับผู้คนมากมายยังไงในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับซินแบดขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ติดตามต่อไปนะ ขอบคุณมากครับ